กาเมลซากาโนคุมฟิชอน
พี่นีนซ้อมอะไร
เฮ้ย หนูไลฟ์แล้วนะ สวัสดีครับ <laughs> น่ารักป่ะ น่ารักเนาะทุกคน คือหนูไลฟ์ตรงนี้เพราะว่าหนูรู้สึกขี้เกียจขึ้นบ้านใช่ไหม หนูก็เลยไลฟ์ตรงนี้แหละ ขี้เกียจแล้วหนูก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา อ้าวคีนะอยู่บนหัวพอดี อันยองหนุ่มใหญ่ สวัสดีค่ะ หนูเพิ่งแต่งหน้าเสร็จเมื่อกี้เลย เพราะว่าวันนี้ทั้งวันหนูใช้ชีวิตด้วยหน้าสด แต่หนูไม่อยากหน้าสดให้ทุกคนเห็น แมวสนใจหน่อย น่ารักทั้งแม่ทั้งเมียว อุ้ยขอบคุณครับ มาตอนที่คิดถึงพอดีเลย อุ้ยเย่มาช้านิดนึงค่ะทุกคนวันนี้ เพราะว่าไปซ้อมมาเพิ่งกลับมาถึงบ้านห้าโมง เอ้ยห้าทุ่มสิบ เฮ้ย ทุกคนเห็นความฟินไหม นึกว่าจะไม่มาแล้วมาสิเอ้ย ขอบคุณสำหรับแท่งไฟครับ ฮัลโหล วันนี้พี่สอบจบมากำลังจะหลับ กูดไนท์ครับ <laughs> นอนไหม อาบน้ำแปรงฟันยัง สวัสดี user สองเก้าพี่จำเลข user หนูได้ด้วยเหรอ หนูยังไม่จำเลย เมื่อไหร่จะครบวันที่จะเปลี่ยนชื่อได้ ขอกลับไปเป็นสาวน้อยผมเยอะ แมวชื่ออะไรนะครับ หนูชื่อคินาโกะ โคนากิ คินาโกะ คีนะหันมา คีนะ หันมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ฟินฟินอ่ะ อยากเห็นคีนะหยุมหัว คีนะไม่หยุมหัวหนูหรอกเอ้ยขอบคุณสำหรับแผ่นซีดีครับ คลิปวันนี้น่ารักมากเอ้ยขอบคุณค่ะ ถ่ายที่สวนจุฬาร้อยปี เพราะว่าไปถ่ายงานตรงนั้น แล้วก็ถ่ายรูปเล่นตรงนั้นด้วยใช่ไหม แล้วตอนนั้นก็แบบกำลังกำลังจะเดินกลับคณะแล้ว แล้วอยู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่า save คอนเทนต์นี้ไว้เป็นของ ไอบึที่ลิสเต้นกับใครอะน้องเลหรือเปล่า หรืออีซอ น่าจะน่าจะพี่ลิสเต้นกับน้องอีซอมั้ง แล้วก็แบบเอ้ย เพื่อน wait a minute อยากถ่ายคอนเทนต์นี้ถ่ายให้หน่อย ก็เพื่อนถ่ายให้นะคะ อันนั้นคือ take ที่สอง ฟินมาก เพราะว่า รู้สึกว่าได้คลิปเร็ว <laughs> คลิปแบบครั้งแรกเหมือนซ้อมแล้วก็ ยังเต้นไม่ตรง แล้วก็คลิปที่สองได้เลยดีใจมาก แล้วก็ถ่ายแค่นั้นทุกคน ตาแปลกๆนะคีนะ ทำไมอะคีนะคีนะมองแปลกใส่หนูเหรอ คินะเหมือนซาลาเปาไส้ครีมเลย ไม่ใช่เพราะเขาเป็นไส้ถั่ว เพราะเขาคือคินาโกะ คินาโกะ คินาโกะจังไฮ นานิกาซิ คินาโกะจัง คินาโกะจัง อือ見てくださいこっちこっち見てくださいきなこちゃんหันมาหน่อย เฮ้ย มองอะไรอะ เฮ้ย หันมา รองเท้าสวย <laughs> ตรงนี้คือกล่องรองเท้าทุกคนอ้าคินาโกะจังหันมาแล้วเราจะไลฟ์ด้วยกันแบบนี้ เฮ้ย น่ารักมากเลย ทุกคนครับเร็ว อ้าว ไม่ทัน <laughs> แคปไม่ทัน บอกแล้วแมวมืนเสียใจ คิโยไม่อยู่ด้วยกันเหรอ เออใช่ จริงด้วย คิโยไปไหนไม่รู้ เฮ้ยทุกคน เรามาแกล้งคินะกัน แผนการของผมคือทำให้แมวงง เอาละครับ นี่นะครับ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะ เห็นไหมคีน่ารักหนู คีน่ารักผมครับ เอ๋เอ๋ เมียว เราต้องรักกัน ใช่ไหมล่ะ เรารักกัน ห้ามจีบห้ามห้ามห้ามไป เรารักกัน เรารักกันนะ เราทำหน้าเหมือนกัน อุ้ยเราวิ่ง เราวิ่งเหมือนกัน อืม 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 คินะพูด คินะบอกว่า ปล่อย ไม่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  ไม่ไม่ไม่ เอ๊ะเอ๊ะ โอเค I'm sorry นะ ขอโทษ คืนดีกัน คืนดีกันเร็ว กินกินมัมมัม กินนะมัมมัม มัมมัมแมวเนี่ย แมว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  เฮ้ยน่ารักจังเลย อืมอร่อย อร่อยมากอุ้ยทุกคนมันมาคีนะขอมือได้ด้วยนะนี่ ขามือ ขามือ โชว์เร็วลูกโชว์โชว์เขาหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเสียหน้า เร็วนี่ขาอีกข้าง ขาอีกข้าง ขาอีกข้างก่อน นี่ เหมือนบังคับแมว จริงๆแบบว่าต้องขอก่อนให้อ่ะให้ไปแล้วมาขอทีหลังมันไม่ได้เพราะว่าเพราะว่ามันแบบว่ากินอร่อยไปแล้ว หน่วยงานทำอะไรอยู่ครับจุดนี้พบแมวประสบภัย ไม่ใช่ ไม่ประสบภัยนะ มัมมัมงับมัมมัม อัมอัม อร่อยไหม งา จะกินเปียกอานุชอย่าแกล้งเอ้า เอ้าไม่มันขอมือได้จริงๆเอาใหม่คีนะคีนะ คีนะขอมือหน่อย นี่เห็นไหมเห็นไหมล่ะ ขอมืออีกข้าง เห็นไหมล่ะ เก่งมาก กินเลยเห็นไหมนี่คีนะเก่งมากคิโยะทำอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคนคิโยะ ไม่ฉลาด คิโยะ ไม่เก่งเหมือนคีนะ คิโยะจะกินอย่างเดียว ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้หนวดคีนะ กำลังโดนกล้องเอ้ยรอแป๊บรอแป๊บผมขอบีบให้แป๊บ อ่ะเรากลับมามุมเดิมดีกว่า Come on come on baby มาใกล้ๆเร็ว มาใกล้ๆเร็ว เฮ้ยน่ารักไหมอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อยมาก คิโยะเป็นแมวเซเลบไม่ให้มือหรอกนะเออจริง ไม่คิโยะ stupid <laughs> ลาเล่น ทุกคนวันนี้ซ้อมสนุกมาก คือ คือพี่พีคึกคึกมากทุกคน แต่ว่าสนุกมากทุกคนคึก พี่พีคึก พี่ฟางคึก พี่ฮูปคึก ห้องซ้อมเหมือนจะระเบิดตู้ม คินาโกะ น่ารักですね。 <laughs> ありがとう。ありがとうございます。きなこお腹がすいます。 <laughs> ขอบคุณครับสำหรับแท่งไฟ You should give her a lot of food. I think she wants to mukbang. <laughs> I think so. <laughs> ยำเออ ขี้สาวน้อยสวยสุด <laughs> ไม่ให้คีนะสวยสุด เฮ้ยเลอะแล้วคีนะเลอะจมูกใช่แล้ว เฮ้ย คือวันนี้หนู ไม่ได้ไปไหนเลยแบบไปแค่ไปซ้อมตอนเย็นก็เลย ไม่มีเรื่องเล่าให้ทุกคนฟังเยอะ เพราะฉะนั้น เราเล่นกับคีนะให้ทุกคนดูแล้วกันนะ งำงำงำ วันนี้ทำอะไรมาบ้าง ตัดต่อคลิปวิดีโอค่ะ ตัดต่องาน ที่เดี๋ยวทุกคนก็จะได้ดู เดี๋ยวหนูก็จะมาบอกนะว่ามันคืองานอะไร <laughs> Coming soon. Please please stay tuned นะจ๊ะ Please stay tuned งานที่ยังเป็น secret อยู่นิดนึง รอดูรอดู งำ เหลืองานสุดท้าย หมายถึงงานมหาลัยงานสุดท้ายที่ ที่จะต้องทำทุกคน กินเม็ดไหม เฮ้ย ไม่กินหรอ กินหน่อยคินะ กินด้วยงำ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  Japan Festival เสาร์นี้พร้อมยังคะ พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว ใครมาบ้าง ใครมาบ้าง เชิญชวนทุกคนนะคะ มาศรีราชา วันนี้ซ้อมสนุกมาก อยากให้ทุกคน ไปอยู่ด้วยกันวันนั้น กินอีก คินะชอบให้ป้อน เดี๋ยวคินะหิว ยังไม่ได้กินข้าวหรือเปล่า แต่ข้าวมันก็วางอยู่นะ ทำไมเธอไม่กิน ขอฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ คินะมามา ได้เลย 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 แบบอ้า แป๊บหนึ่ง นี่นี่ เอาข้าวจากในนี้ คีนะ เอ เอส เอ็ม อาร์ เร็ว คีนะดูหิวหิวนะ จริง ทำไมคีนะไม่กินข้าว ได้ยินปะ นี่นี่ เอ เอส เอ็ม อาร์ กินอีกไหม กินอีก เฮ้ย กินก็หก คือคีนะเป็นแมวที่กินหกเลอะเทอะมากมากทุกคน กินหกตลอดเวลา หนูขอต้องตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ หนูขี้เกียจถือละ มาทุกคนคุยเล่นกันดีกว่า ยังไม่ได้ลงรูปไดฟุกุเลย สัญญาสัญญาจบไลฟ์นี้แล้วจะลงรูปไดฟุกุ กรุบกรุบกรุบกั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 บ เร็ว งามเอ้ย ฮัลโหลคุณแม่หนูไลฟ์อยู่ กินอีก คีนะกินอีกมัมมัม คีนะมัมมัมมัมเก่งมากมัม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  มัมเก่งมาก วันนี้เจอพี่เอลด้วยที่หอ แล้วแบบพี่เอลเป็นตอนที่รอก่อนออกไป เดินสายที่ Cat Radio ค่ะ ก็คือ แบบ เพิ่งได้เห็นชุดเซมแบบว่ากับตา ชุดสวยมาก พี่เอลก็สวยมาก คือพี่เอลเป็นคนที่เจอทีไรแล้วแบบ energy เยอะตลอด จะแบบร่าเริง <laughs> ชอบคุยกับพี่เอล สนุกอ่ะ คีนะอิ่มแล้วไปแล้ว หันตูดให้ด้วย ทุกคนดูคีนะหันตูดให้หนู ไปแล้ว สาวน้อยมัมมัมอะไรยังมัมมัมแล้วฮะมัมมัมเยอะมากวันนี้ เมื่อกี้ซ้อมเสร็จแล้วเพิ่งกิน อกไก่ลมควันกับ ไข่เต้าหู้ คือทุกคนหนูจะมาแชร์เมนูที่หนูชอบมาก มันคือไข่เต้าหู้ วิธีทำง่ายมากก็คือ ทำคล้ายๆไข่เจียวเลย แต่ว่าใส่เต้าหู้ลงไปใช่ไหม แล้วก็ตีตีนิดนึงแบบ อืม ไม่ต้องให้มันละเอียด คือมันจะมีทั้งส่วนที่มันละเอียด แล้วก็ส่วนที่มันเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆ แบบเต้าหู้ชิ้นใหญ่ๆใช่ปะ แล้วก็ เทลงไปเหมือนทอดคล้ายๆทอดไข่เจียวแต่ว่า เราจะ คนๆมันคล้ายๆไข่คนนิดนึง แล้วเสร็จปุ๊บก็เอาฝามาปิดกระทะไว้แล้วข้างบนมันก็จะเป็นนุ่มๆแล้วข้างล่างมันจะเป็น feel feel ไข่เกือบจะเจียว <laughs> คืออาจจะพอไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะแบบหนูใช้น้ำมันที่มันเป็นสเปรย์มันก็เลยจะแบบไม่ใช่ไข่เจียวแบบฟูๆ ใช่ไหมแล้ว นั่นแหละมันเป็น comfort food ของหนูเองที่อร่อยมากแล้วก็โปรตีนเยอะมากทุกคนใส่ไข่สองฟองนะแล้วก็ เต้าหู้ทั้งอันเลยทั้งกล่องเลย อร่อยมาก ถ้าไม่หิวก็จะกินได้สองมื้อถ้าหิวก็กินหมดเลย ส่วนวันนี้หนูกินไป เศษหนึ่งส่วนสาม ไม่หนูกินไป ตอนกลางวันจริงๆแล้วหนูกินไป เศษสี่ส่วนห้า <laughs> เหลือไว้แบบเหมือนชิ้นพิซซ่าแบบประมาณนี้เล็กๆแล้วก็กินอันนั้นไป อันเล็กๆทุกคนลองทำตามดูนะก็โรยพริกไทยจริงๆแล้วกินกับอะไรก็อร่อยแบบ หนูจริงหนูชอบกินกับน้ำพริกแต่น้ำพริกหมด ก็เลยกินกับคั่วกลิ้งตอนกลางวัน เสร็จ เสร็จ ได้เวลาเปิดตู้เย็นไปหาอะไรกินตาม เยี่ยมจะจืดไหมมีเติมเครื่องปรุงไหมจริงๆหนูว่าปรุงได้ตามชอบเลยค่ะคือแล้วแต่ บางครั้งหนูก็ปรุงบางครั้งหนูก็ไม่ปรุงแต่วันนี้หนูใส่เกลือกับพริกไทย บางวันหนูก็โรยงาข้างบน แล้วก็กินกับกิมจิบางครั้งก็อร่อย เอาเป็นว่ามันเป็น เมนูที่กินกับอะไรที่มีอยู่อ่ะก็อร่อยทุกคน กินกับกับข้าวอะไรก็ได้เลยที่ คุณต้องการ เชฟว่าแซ่บผมก็ต้องไปชิมเบิ่ง ลองดูนะ ชอบกินน้ำพริกอะไรหรอฮะชอบกินน้ำพริกกรอบๆค่ะ น้ำพริกอะไรก็ได้ที่กรอบๆชอบกินหมดเลย ปลาดุกฟูผัดพริกขิง น้ำพริกคืออันล่าสุดที่หนูกินอ่ะมันเป็นน้ำพริกแบบร้านที่มันขายน้ำพริกคลีนอ่ะแล้วมันมีหลายอย่างมากมันมีแบบแซลมอน น้ำพริกนรก อะไรอีกอกไก่คลีนมีกุ้งเสียบเออหนูกินได้ทุกน้ำพริกเลยหนูชอบน้ำพริกมาก แต่ว่า อยากกินน้ำพริกอ่องคิดถึงเชียงราย ทางนี้ทอดไข่เจียวยังไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้มันไม่จำเป็นต้องซ้ำกันไงมันไม่ต้องมีสูตรเราอยากกินวันไหนอยากกินวันไหนก็ทอดแบบนั้น สวัสดีครับสาวน้อยสวัสดีครับหนุ่มน้อย ดูรายการอาหารก็หิวดูสาวน้อยพูดถึงอาหารอีกก็หิวหิวหิวก็ต้องกิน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 เลยกินเลย แต่ระวังเป็นกรดไหลย้อน อืมเดี๋ยวอีกสามนาทีจะอ่านคามิเซเว่นนะทุกคน วันนี้เราก็บอกลากันตอนเที่ยงคืน Saonoiの出るロショは来年かな。そうです。来年です。โรโชหนูปีหน้านะคะทุกคนซิงเกิลนี้ เจอกันปีหน้าฮะ ปีนี้เจอกันได้ที่ศรีราชา และอีเวนท์ที่กำลังจะตามมา ตอนปลายเดือน โอ้ยหน้ามาทิ่มตาอีกแล้ว ทำไมตัดไปแล้วก็ทิ่มตาทุกวันเลย ช่วงเดือนไหนเนาะยังไม่รู้เลยค่ะ โอ้ยวันนี้ก็เจอพี่ป๊อปลืมถามพี่ป๊อป ว่า
คนไหน
ได้ไปเมื่อไหร่
อืม พรุ่งนี้มันในที่ต้องสามทุ่ม
ทุกคนจุ๊บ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 พรุ่งนี้คือวันศุกร์วันศุกร์
โชว์ ศรีราชา
วันศุกร์ผมจะ
ให้วันเสาร์ไม่ใช่พรุ่งนี้
ผมจะ มากี่โมงดีพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาไลฟ์กี่โมงดีทุกคน แต่พรุ่งนี้ก็มีซ้อม
ไม่รู้ขอพรุ่งนี้วันศุกร์พรุ่งนี้
อาจจะมาเวลาเดิม
วันนี้มันเท่าไหร่
เป็นมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะมาเวลาเดิม
วันเสาร์อะที่ศรีราชาพรุ่งนี้
ก็คือห้าทุ่ม
สามทุ่ม
เป็นต้นไป
พรุ่งนี้ก็ไปดู แล้วโชว์ถึงสามทุ่มครึ่ง
งานจิงโจ้รู้รายละเอียดยังครับ รู้แล้วครับ
แต่ครึ่งชั่วโมง
final รั้งเขาไว้ทำไมเขาอยากไปหาชาน้อย
เออไม่มา
ศรีราชา
เฮ้ยสู้ๆกับ final นะ
ไม่ได้ลงหน้าหรอ
ไม่รู้
คือเขาสอบวัน คือเขาเหลือสอบวิชาหนึ่ง
อ๋อไม่น่าจะห้าง ที่ปาดูเหมือนโชว์สาธารณะไม่ได้อะไร
เขาจะสอบวันจันทร์หน้าแต่ว่ามันเป็นสอบคู่เฉยๆ
โอ้โหไม่อยากไม่
แล้วก็เหลือทำงานหนึ่งอันกับสอบหนึ่งอันจบ
มันก็น่าจะบรรยากาศดีนะ แต่ว่าสามทุ่ม
อยากให้มามืดๆหน่อยครับ ได้เลยครับ ถ้ามืดๆก็ต้องห้าทุ่มเป็นต้นไปนี่แหละ
แต่ช่วงนั้น
เจอกันพรุ่งนี้ทุกคนนัดกันพรุ่งนี้ห้า
จริง
มาคงไม่ไป
ทุ่มเป็นต้นไป เวลาใกล้ๆเดิม เพราะว่าซ้อมเวลาเดิม
ไม่พรุ่งนี้มา
นะจ๊ะ พรุ่งนี้ซ้อมวัน
อ่า
มีมาตอนร้อยที่ป่ะ
สุดท้าย
ช่วงนี้เดือนนี้ขายดีมาก
ห้าทุ่มดีเบย โอเค
คนละครึ่ง
เป็นเดือนที่น่าจะกำไร
คนละครึ่ง คนละครึ่งปลาหมดแล้ว
ผมแต่งหน้าเร็วมากวันนี้ ผมแต่งหน้าห้านาที
เหลืออยู่แปดสิบเอง
เก่งปะ
โอ้โหห้าร้อยแปดร้อย
แล้วแต่งแค่ห้านาที ทำไมไม่แต่งอย่างนี้ตั้งแต่ต้นวัน
โยไปไหนเนี่ย คลิกคลิก
ก็ไม่รู้ เหมือนกัน มาเมื่อกี้ชี้ชี้ให้หนูกอดด้วย
เหรอ ไม่โวยวาย
โวยวาย <laughs> ตลกมาก สู้ๆกับการซ้อมขอบคุณค่ะ
วัน
สปอยงานจิงโจ้ในหนึ่งคำได้ไหม ฟินแน่นอน
อืม
อืม
โอเคเรามาอ่านคามิเซเว่นกันดีกว่ากับ
คือคู่บอลลี่
คามิเซเว่นวันนี้นะคะขอบคุณพี่นูนูนะคะ
ลูกกิ้นไป แบ่งกลุ่ม
แล้วก็พี่สาวน้อยรักสาวเว่น
แล้ว
แล้วก็พี่นาริฐานะคะ และพี่เอเอเอฮ่าฮ่า แล้วก็พี่วัฟเฟิลพัฟนะคะผม ขอบคุณครับพี่วัฟเฟิลพัฟ และพี่หมอบอลลี่ลอลิง ขอบคุณค่ะพี่หมอ และพี่คุโรดะค่ะขอบคุณนะคะพี่คุโรดะจุบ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 อาริกาโตโกไซมัส มาเจองานจิงโจ้นะใกล้บ้านด้วยเฮ้ยจริงเหรอ ที่ไหนนะทุกคน ที่ไหนนะ งานจิงโจ้จากที่ไหนนะ <laughs> ลืม หนูลืมเอง โอ้ยหน้าม้าหนูเป็นบาร์โค้ด
สิบเก้านาที
บอกหนูหน่อย ห้าทุ่มห้าสิบเก้าแล้ว เดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์บางแค ใช่ที่ที่ หนูเคยไป งานที่มันเป็นบ้านบอลตรงกลาง ปะที่หนูไปตอนสกีนันดะใช่ที่นั่นปะ ใช่ปะมะ
ฮะ
เดอะมอลล์บางแคใช่ที่หนูไปตอนงานปีใหม่ปีที่แล้วปะ
บอกบอลใหญ่
ใช่ปะ โอ้ yeah ถูกต้อง
ครับ มารัว
ๆก็ไป
ไว้ไปหาที่งานจิงโจ้นะฮะโอเคฮะ
มาโนโดนเช
เจอกันผมจะรอ
มาไม่ได้ไป
อันนั้นซีคอนอ้าวอันนั้นซีคอนบางแค
เออเออ
อ้าว
เดอะมอลล์บางแคหรือเราไม่เคยไป เราเคยไปไหม
เออ
เราเคยไปจัดงานที่เดอะมอลล์บางแคไหมคะ คือหนูจำไม่ได้ว่าหนูเคยไปหรือไม่ โอเคเอาเป็นว่าเจอกัน เฮ้ยเที่ยงคืนแล้วทุกคน Good night Good night Good night เจอกันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้วันศุกร์ กินอะไรดี เฮ้ยหนูลืมอวดเลยว่าวันนี้อ่ะ ตอนเช้าหนูทำ Apple Sauce เองด้วยมันเป็น Apple Filling ทุกคนมันคือ Apple ที่เอาไป ใส่กระทะใช่ปะแล้วก็ใส่เนยน้ำตาล เลมอนแล้วก็ cinnamon แล้วก็
ที่นะ
โคเลโคเลโคเล <laughs> สักพักแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำลงไปแล้วมันแบบ มันคือสิ่งที่หนูชอบมากเพราะว่าหนูชอบ ขนมที่แบบเป็นพวก apple pie apple crumble อะไรอย่างงี้ใช่ปะ นั่นแหละทุกคนแล้วหนูก็ทำเองอร่อยมากเดี๋ยวหนูจะลงรูปให้ดู หลังปิดไลฟ์เลยแล้วลงรูปไดฟุกุเมื่อวานด้วย โอเค หมดแล้ว หนูทำอันนั้นตอนเช้า อร่อยมาก กินกับโยเกิร์ต แล้วก็กราโนล่าที่ทำเอง ทุกอย่างทำเองหมดเลย มื้อเช้าของหนู หนูฟินมาก บ๊ายบาย Good night おやすみなさい。またね。